ครับ
ออกสิบสองพฤศจิกสิบสามพฤศจิกา
อ่า นะครับ มันค่อยโคมนี่ครับพี่น้องอ่า อ่าคิดว่าอยากที่นี้ไปได้กว่านี้อยู่ครับประมาณมาเนาะ เมื่อนี้ตามที่เปิดราคาพี่น้องป้องไปครับ คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
บ่ได้ว่าลูกผมนั่นบ่นี่ดอก
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมื้อนี้มาหยัง มื้อนี้มาทงธรรมาทาพี่น้องคำคำเลิกงานเนาะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งควายครับควายบ้านๆเฮาอีกโคมหนึงครับโคมหนึง คุณตาเราอยากเปิดครับสิพามาเบิ่งควายราคาอ่าบ้านๆเกษตรกรจับต้องได้เนาะพี่น้องเนาะอาจสิบ่ได้งามคือควายงามแบบหรูหรานะครับแต่ว่าสามารถเอาไปต่อยอด สามารถเอาไปเลี้ยงอ่าพัฒนาสายพันธุ์ได้ครับอ่าพามาเบิ่งเนาะมื้อนี้อ่าอยู่บ้านนาดีค่ายสว่างอ่าบ้านเฮานี่ล่ะมื้อนี้กะสิพามาเบิ่งเนาะ
ทางสว่างหมู่แปด
โอเคครับผม อ่าสวัสดีครับคุณตาครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ามาเบิ่งควายเนาะพี่หน่อยเนาะ
ครับ
เป็นควายโค้มแม่ลูกพี่น้องอ่าคุณตาซื้อหยังอ่ะ
คือพ่ออำ
พออ่ำเนาะครับพออ่ำอ่าพออ่ำมีควายอยู่อ่าโค้มหนึงบ่ครับ
ครับต้มเดียว
โค้มเดียวเนาะอ่าพออ่ำพอดีเพิ่นว่าอยากปล่อยราคา อ่าเปิดราคาควายตัวนี้พี่น้องป้องไปเฮาเบิ่งเนาะ
หายสอง
อ่าควายตัวนี้ว่ามันเป็นจังไดลักษณะจังได อ่าเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง อ่าทางคาง เบิ่งทุกอย่างครับ กล้วยตัวนี้อายุจักปีแล้วครับผม
สามปีกว่าๆนี่ล่ะ
สามปีกว่าๆนะตามเนาะ
แก้วแก้วแก้วของก็ล้นเดี๋ยวจะสองเหลี่ยม
อ่าแขวหัวก็โลนได้สองเหลี่ยมเนาะ
เนี่ยแสดงว่าแสดงว่า
อ่าลูกนี้เป็นลูกแรกคือลูกสองครับ
ลูกลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเนาะเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ลูกผูลูกผู
เป็นตัวผู้เนาะ
สองเดือนพอดี
สองเดือนพอดีครับ
สองเดือนวันที่สิบสามสองเดือนวันที่สิบสามในสองเดือน
อ่าสองเดือนเพื่อนพี่น้องเบิ่งครับ
ออกสิบสองพฤศจิกสิบสามพฤศจิกา
อ่าครับ นะครับเบิ่งกล้วยโคมนี่ครับพี่น้องอ่า
มันก็ทายออกมาทายออก
อ่าเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งลำตัวนะครับลำตัวรอบๆด้วยครับกล้วยหัวจะได้สามปีลูกแรกครับ อาจจะตื้นๆแน่นะครับกล้วยว่าเคยถึกทายพอดีครับ
เกี่ยวกับล้นว่าหันได้เต็มบ่ได้สุดดีอยู่
ขนนี่ อ่าแขวกระโลนมาท่านได้สุดดีดีเทียพี่น้องนะครับอ่าเบิ้งอ่างเบิ้งหยังนะครับ
ลูกวันที่สิบของก็ออกวันที่สิบสองนั่น
อ่า ลูกหัวกออกวันที่สิบสองครับ
เออสิบสิบเออสิบสิบสามสิบสามเดือนสิบสอง
อ่า ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับเดวัดบ่
วัดอยู่ร้อยสามสิบห้าสามหกนี่ละ
ร้อยสามสิบหกเด้อพี่น้องร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนี่แหละตาอำมาครับตาอำมา
เออตามตาม
อ่า จังงันพี่น้องก็ลองพิจารณามาครับประมาณนี้นะครับกล้วย
กินยาดีบ่เรียกยาแค่ผักบุ้งแค่ต้นไม้กินเบิด
กินยาดีขนาดว่าท่านอ่าลูกก็อ้วนอ้วนตาฮักตาฮักพี่น้องอ่าเบิ้งโค่นหางเบิ้ง
ไม่เกษตรแห้งมาก
ทุกอย่างครับ เบิ้ง
เออ
รอบๆนะครับ
ช่วยพื้นพื้นบ้านเฮานี่ละ
อ่ากล้วยบ่แม่นว่ากล้วยงามสายพัฒนาที่โตใหญ่ล่างใหญ่เด้อพี่น้อง
เออเบิ่งเอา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 
กล้วยบ้านๆเฮานี่ละราคาดีๆนะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับอ่า
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
อ่าถ่ายใกล้ๆครับมันอาจจะตื่นเนาะอ่า
บอกบอกจะไป
ก็มีบ้องข้อกันครับอ่าถุงเท้าขาวแต่มันเหยียบขี้ตมครับบ่ได้ล้างบ่ได้อาบน้ำให้มันเนาะอ่า มีปอกข้อสองปอกด้วยพี่น้องเห็นบ่ครับอ่าหน้าตาก็ถือว่างามครับ เป็นควายแม่สาวอยู่ครับแม่สาวเขาแต่ได้ลูกหนึงครับ
มันทำในหาสิบสอง
อ่าอนาคตอาจสิใหญ่กว่านี้ครับคิดว่าอาจสิใหญ่ไปได้กว่านี้อยู่ครับ ประมาณว่าเนาะ เมื่อนี้ตามที่เปิดราคาให้พี่น้องป้องไปเฮาเท่าใดครับอ่าควายแม่ลูกโคมนี่ครับ
ห้าสิบสอง
ตาอำเปิดห้าสิบสองเลยพี่น้องห้าสิบสองครับห้าสิบสองเนาะ ห้าสิบสองราคาดีเลยพี่น้องราคาจับต้องได้ครับ
ถ้าพ่อพ่อเพิ่งพ่อฟัง
ครับสำหรับเกษตรกรนะครับ สามารถอ่า จับต้องได้เลยครับอ่า ต่อรองกันได้บ่ตามตัวเนี้ย
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรตามไปในคลิปด้วยครับเด้อผู้ใดสนใจควายตัวนี้นะครับควายแม่ตัวนี้อ่าลูก แม่โคมแม่ลูกนี่ของตามนะครับจังโทรมาสอบถามตามนะครับเด้อ ผมอ่ามีหน้าที่ทายพี่น้องป้องไปเฮาเบิ่งว่าควายตัวนี้มันเหมาะสมกับอ่าราคาบ่หรือจังไดเนาะติชมกันเลยครับในคลิปเด้อ
นี่แหละบ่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 ต่ำป่วยบนพันต่ำ
อ่าควายบ่ต่ำนะครับ พี่น้องอ่า ตามเราก็สูงประมาณเพียงสิเพียงข้างเรานะครับนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ อ่า
สามร้อยหกสิบพอดี
อ่า พี่น้องนะประมาณนี้เด้อครับเด้อ
ตามร้อยหก ตามร้อยหกสิบพอดี
ครับนั่นละ กะพี่น้องป้องไปกับพิจารณาเอาครับ อันนี้มานำเสนอซื้อนะครับ ช่องตระกูลกอมันนี้มานำเสนอควายโคมแม่ลูกโคมหนึ่งให้เบิ่งว่าเป็นตาเอาไปเลี้ยงบ่เป็นตาเอาไปต่อยอดบ่เนาะ
เออ มันหวงมันหวงลูกแล้วจะนำลูก
อ่า ตอนนี้ท้องว่างครับท้องว่างสามารถเอาไปสอดได้เลยครับ อยากสอด
วันที่วันที่สิบสามพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อ่าจะเอาไปสอดพองามๆก็ได้ครับพี่น้องอ่ารู้สึกว่าตัวงามอยู่ด้วยครับกล้วยตัวนี้
หนังดีอยู่
โอเคนะครับนะ ไอ้ผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะบ้านหน้าดีค่ายสว่างนะครับ
เบอร์เบอร์เบอร์โทร
เบอร์ต่อตามร่องเบิ่งนะครับ
ถามไปแล้ว
ว่ากล้วยคมนี่ สามารถต่อรองกันได้เอาไปต่อยอดกันได้ มาเบิ่งมาแย่งกันได้ครับพี่น้อง
ครับ
อ่าสำหรับช่องตระกูลกอพอเพียงมันนี้ กะ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ โทรมานะครับ สวัสดีครับ
ครับสำหรับใครชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงนำเสนอข้อมูลดีๆของชาวเกษตรกรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ หวังว่าคลิปที่เราทำจะ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรบ้านเรานะครับ ขอบพระคุณครับผม